ดูซิว่ารหัสที่5นะคะที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมจะได้รหัสไหน ฟึบโอ้ <laughs> รหัสที่15ค่ะ เส้นทางชีวิตที่สดใส คือการเข้าใจและรู้ทันอารมณ์ หลักคำสอนของศาสนาเพื่อเสริมสร้างศรัทธา ล้วนมีเจตนาให้จิตวิญญาณรู้สึกละอายต่อบาป จิตวิญญาณมนุษย์เป็นสิ่งที่ซับซ้อนแม้จะมีพื้นฐานหลักการเดียวกันของสภาพโครงสร้าง มนุษย์ยังมิอาจหาข้อสรุปเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาไปสู่ศักยภาพที่สูงสุดตามที่ควรจะเป็น ศิลปะ ดนตรี กีฬา เป็นปริศนาที่ธรรมชาติได้สรรสร้างไว้อย่างลงตัว เหล่านี้ล้วนแฝงความสมดุลอันจะนำไปสู่ความสงบ เช่นเดียวกับหลายคน ที่ปัจจุบัน เป็นเพียงผลจากสภาพอารมณ์ ในแต่ละสภาวะการ รหัสนี้นี่เหมือนกับว่าหลอมรวม all in one เลยนะคะว่าที่เรา รู้เหตุแห่งทุกข์ก่อนหน้านี้นะคะว่าสภาพชีวิตของเราเป็นยังไง ดังนั้นคอนเซปต์ของรหัสนี้ก็คือนะคะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะก็คือประสบการณ์ ตามวุฒิภาวะที่เรานะคะได้เผชิญมา ให้สรุปเสียว่านะคะอดีตที่ผ่านมานั่นเป็นเพราะว่าเรา ยัง ไม่รู้จัก ตัวเรา และโลกนี้ ดีพอนะคะ ก็ถือว่า ให้เริ่มต้นใหม่จากการเข้าใจชีวิตว่าที่ผ่านมา อารมณ์ของเรามันคือพลังงาน แล้วก็ธรรมชาติของวิญญาณ ทุกคนต้องการได้รับความเคารพ อย่างจริงใจ แม้แต่แผ่นดินนะคะแผ่นดินก็เหมือนกับพืชเหมือนกับเมล็ดพืชที่เขามีการสร้างนะแบบแผนต่อเนื่องมา ว่าที่ถูกต้องดีงามของแผ่นดินเราควร จะเป็นอย่างไร ดังนั้นเรามาอาศัยเนี่ยพลังงานเหล่านั้นเปรียบเสมือนตัวนิวเคลียสเปรียบเสมือนเรา ระบบตัวควบคุมพลังงานว่าถ้าเราทำแบบนี้ พลังงานของเราจะได้รับการตอบสนองด้วย อะไรความรู้สึกของเรามันจะเกิดความรู้สึกไหนถ้าเราทำแบบนี้เรื่องนั้นเราทำแบบนั้นผลจะเป็นยังไงความรู้สึกของเราถูกชั่งตลอดเวลาชั่งก็คือสะท้อนอนาคตสะท้อนปัจจุบันสะท้อนพลังงานมาให้เรา เรียลไทม์ ซึ่งเราอาจจะยังไม่ทราบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราสามารถเอาพลังค่าที่ดีที่สุดออกมาได้ซึ่ง3ค่าก็คือ พลังความง่ายนะคะที่เราจะต้องรู้จัก พลังความง่ายเราไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปจำว่าอาการมันเป็นแบบไหน เพราะว่าความง่ายโดยความหมายก็คือ นะ เราต้องแม่น เราต้องชัด ว่า ความปรารถนาจริงๆของเราอะค่ะ ในแต่ละเรื่องของแต่ละวัน นะคะความปรารถนาจริงๆเราปรารถนาให้ผลเป็นอย่างไร แล้วตัวเราเองอะค่ะ จะต้องเป็นผู้ปรับเพื่อให้ลำดับของการคิดและการกระทำไปสู่ผลนั้น เป็นไปโดยอาการปกติตลอดเส้นทางเราจะต้อง จัดการตัวเราให้ปกตินะคะแล้วก็ พอตัวเราปกติเท่ากับว่าครั้งนั้นเมื่อเราคิดเราทำผลออกมาเป็นค่าไหนมันจะเป็นตัวตั้งในระบบว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างทางนั้นระหว่างที่เราคิดออกไปแล้วเราคิดปุ๊บ มันก็จะไปเอาพลังทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะไหลมาเป็นไฟฟ้าในกายเรา แล้วมันจะมีเซนส์ว่าสิ่งนี้เราจะต้องดำเนินการจัดการจะต้องไปควบคุมอะไรแบบไหนอย่างไร แล้วเราจะต้องรู้จักอีกค่าหนึ่งนอกจากพลังความง่ายแล้วคือพลังความสุข พลังความสุขเป็นยังไงเนาะนะคะ พลังความสุขความกว้างน่าจะประมาณ1นิ้วหรือเปล่าไม่ใช่2นิ้วไม้บรรทัดหรือเปล่าไม่ใช่3นิ้ว ไม่ใช่ <laughs> นึกในใจว่า6นิ้วเหรอก็บอก yes นะคะ6นิ้วนี้ก็คือมันจะตวัดจิตเราถ้าเราสามารถที่จะปล่อยคลื่นไฟฟ้าของเราอะค่ะ ให้เขาแช่อยู่ในคลื่น6นิ้วให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้และจำความรู้สึกนั้น พลังตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวแรงส่ง เพื่อให้เราลอยตัวเหนือกว่า อุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าอันนี้คืออำนาจของพลังความสำเร็จนะคะ แรงขับก็คือพลังความสุขพลังความสุขก็คือ การที่เราสามารถเข้าถึงความจริงค่าจริงนะคะ ก็จะทำให้ใจเราปราศจากความกังวลมันจะเบามันสบายอันนี้เป็นเอา concept ไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆนะคะลำดับ step 1 2 3 4 ให้เป็นข้อความใน quest เพื่อที่จะให้เราไปปรับเปลี่ยนชีวิตเรานะ มันก็คือการคลิกนะคะ คลิกพลังของเราให้วงรอบสมองให้วงรอบเกลียวไฟฟ้านะคะ มันรู้จักค่าพลังที่ดีที่สุดและจะทำให้ชีวิตเราอ่ะมันจะมีร่องดูดเราไปนะเมื่อกี้ได้พลังความง่ายได้พลังความสุขได้พลังความสำเร็จไหมคะมันจะเทคตัวของมันเองเพื่อให้พลังของเรา ลอยตัวเหนือแรงโน้มถ่วงโลกได้ มันไม่ต่างจากการที่เหาะได้ค่ะเวลาเอาพลังตัวนี้ออกมา ดังนั้นพอเรารู้จักนะคะ รู้จักโลก เราก็จะสามารถที่จะปลดปล่อยจากที่เราฟังคลิปทุกคลิปเนี่ยเราก็จะเป็นอิสระอยู่แค่นี้ค่ะ อิสระก็คือเคลื่อนไปพร้อมๆกับสภาพจริงของโลกนะคะ เดี๋ยวค่อยสอนเบสิกให้นะคะอันนี้เอา concept มารวบรวมไว้ให้พวกเราจะได้รู้ว่าโอ้นะคะมันยังมีรายละเอียดอะไรอีกมากที่ศาสนายังไม่ได้บัญญัติลงไปในยุคนี้ค่ะ